ยุคน้ำแข็ง เป็นช่วงเวลาที่สภาพอากาศของโลกเย็นกว่าปกติ โดยมีแผ่นน้ำแข็งปกคลุมขั้วโลก และธารน้ำแข็งที่ปกคลุมอยู่ในระดับความสูงที่สูงกว่า ภายในยุคน้ำแข็ง จะมีช่วงที่สภาพภูมิอากาศจะเย็นกว่าและอุ่นกว่าที่ไม่เท่ากัน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะ เรียกว่า Glacials หรือช่วงที่เย็นกว่าปกติ และ Interglacial หรือช่วงที่อุ่นกว่าปกติ แม้จะอยู่ในช่วงที่อุ่นกว่าปกติ แต่น้ำแข็งก็ยังคงปกคลุมขั้วโลกอย่างน้อยหนึ่งขั้ว แต่ในทางกลับกัน อุณหภูมิที่ไม่ได้อยู่ยุคน้ำแข็งจะสูงขึ้นและมีเสถียรภาพมากขึ้น และมีน้ำแข็งอยู่รอบๆน้อยกว่ามาก ซึ่งจนถึงขณะนี้ โลกของเราได้ผ่านพ้นยุคน้ำแข็งที่สำคัญมาแล้วอย่างน้อยห้ายุคด้วยกัน การมองดูเสาน้ำแข็งและยอดเขาที่เป็นน้ำแข็ง ทำให้เห็นได้ชัดว่ายุคปัจจุบันของเรา หรือยุคโฮโลซีน ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีในปัจจุบัน จริงๆ แล้วเป็นตัวแทนของช่วงที่อุ่นกว่าในยุคน้ำแข็ง ที่ครอบคลุมช่วงยุคทางธรณีวิทยาควาเทอร์นารี ซึ่งเริ่มต้นประมาณ สองล้านหกแสน ปีที่แล้ว และครอบคลุมทั้งยุคไพลสโตซีน หรือประมาณ สองล้านหกแสน ปีก่อน จนถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่แล้ว และยุคโฮโลซีน ช่วงเวลาทั้งหมดนี้ จะเป็นช่วงวัฏจักรที่อุณหภูมิและปริมาตรของแผ่นน้ำแข็งมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นและลง ซึ่งบางครั้งมันอาจเปลี่ยนแปลงได้มากถึง สิบห้า องศาเซลเซียส ภายใน สองถึงสาม ทศวรรษ สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วฉับพลันนี้ อาจส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงทั่วโลก ทำให้พืชพันธุ์และสัตว์บางประเภทที่สามารถอยู่รอดได้ในบางพื้นที่ มีจำนวนสายพันธุ์เพิ่มขึ้นและลดลงไปด้วย และมันยังเป็นตัวกำหนดรูปแบบวิวัฒนาการของมนุษย์ด้วย เนื่องจากมันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเราเอง คำจำกัดความนี้จะมุ่งเน้นไปที่ยุคน้ำแข็งควอเทอร์นารีเป็นส่วนใหญ่ และส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่โลกไพลโตซีนที่ไม่คุ้นเคยสำหรับเรา โดยมีแมมมอธที่มีลำตัวสง่างดงามและเสือเขี้ยวดาบ ที่รอดชีวิตเคียงข้างมนุษย์นักล่าในยุคแรกเริ่ม ผู้ที่รวบรวมพละกำลัง เดินทางผ่านสภาวะที่โหดร้ายเหล่านี้ สภาพภูมิอากาศ หลังจากที่แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติก เริ่มแผ่ความหนาวเย็นออกไปในมหาสมุทรของโลกเมื่อประมาณ สามสิบแปด ล้านปีก่อน มหาสมุทรที่เย็นลง ส่งผลให้อุณหภูมิของโลกแปรปรวนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ กระบวนการทำให้สภาพอากาศเย็นลงที่สำคัญเหล่านี้ เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สองล้านหกแสน ปีก่อน ในช่วงเริ่มต้นของยุคควอเทอร์นารี และตามมาด้วยกระบวนการ หนึ่งล้านแปดแสน ปีก่อน และ เก้าแสน ปีก่อน และสุดท้ายคือราวๆ สี่แสน ปีก่อนนั้น ซึ่งยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นนี้ สามารถสังเกตได้ชัดเจนเมื่อประมาณ เก้าแสน ปีก่อน จนกระทั่งถึงจุดนี้ จุดในช่วงที่เย็นกว่า ทำให้มีแผ่นน้ำแข็งกว้างมาก มันครอบคลุมระดับความสูงที่สูงกว่า ทั่วยูเรเซียและอเมริกาเหนือ กลายเป็นลักษณะทั่วไปของยุคน้ำแข็งควาเทอร์นารี นับจากนี้ไป การเอาชีวิตรอดไม่ใช่แค่การเดินเล่นในสวนสาธารณะอย่างแน่นอน แต่จำเป็นต้องรับมือกับสภาวะที่รุนแรงกว่านี้มาก โดยในช่วงที่อากาศแปรปรวน อุณหภูมิอาจสูงถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งหนาวกว่าปัจจุบันอย่างน่าสะพรึงกลัว แม้ว่าอุณหภูมิเฉลี่ยจะหนาวกว่าปัจจุบันเกือบ ห้า องศาเซลเซียสก็ตาม ในช่วงยุคน้ำแข็งควาเทอร์นารีโดยทั่วไป เนื่องจากปริมาณน้ำที่ติดอยู่ในรูปแบบน้ำแข็ง ระดับน้ำทะเลจึงอาจต่ำกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร จึงยังมีพื้นที่อีกมากที่ถูกเปิดเผยออกมา เพื่อให้สิ่งมีชีวิตต่างๆได้เข้าไปสำรวจ และสถานที่ต่างๆเช่นเกาะอังกฤษก็สามารถไปถึงได้ในทันที เนื่องจากทะเลเหนือจะกลายเป็นดินแดนทางเหนือในช่วงเวลาดังกล่าว ในขณะเดียวกัน ในขณะที่พื้นที่ทางตอนเหนือของโลก ถูกปกคลุมไปด้วยทุ่งทุนดรา ขณะที่แอฟริกากลับแห้งแล้งมากขึ้น ในภูมิอากาศแบบธารน้ำแข็ง ซึ่งมีความเข้มข้น ทรงอิทธิพล และส่งผลกระทบกับหลายๆพื้นที่ในรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน โดยทั่วไปจะค่อยๆเพิ่มขึ้น โดยเริ่มจากสภาพอากาศที่เย็นกว่าและชื้นกว่า ซึ่งในที่สุดก็ถึงจุดสูงสุดในช่วงเย็นและแห้ง ทำให้แผ่นน้ำแข็งหนาขึ้นมากจนเกาะติดกันอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะเริ่มมีแนวโน้มร้อนขึ้น และพังทลายลงอย่างกระทันหัน นำไปสู่การเปลี่ยนเข้าสู่ยุคน้ำแข็งอย่างฉับพลัน จากนั้นอุณหภูมิอาจยังคงดีอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ทำให้โลกได้เห็นระดับน้ำทะเลสูงขึ้นในช่วงประมาณ หนึ่งล้านสองแสน ปีที่ผ่านมา ซึ่งวัฏจักรเหล่านี้ โดยทั่วไปจะมีความยาวประมาณ หนึ่งแสน ปี การที่ทั้งพืชและสัตว์สายพันธุ์ต่างๆ จะสามารถปรับตัวเข้ากับสภาวะที่ไม่แน่นอนเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาถึงความเร็วที่ทุกสิ่งจะใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลง ความหลากหลายของสัตว์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า หน้าปกของยุคไพลโตซีนนั้นเป็นแมมมอธขนปุย สัตว์หาอาหารขนาดใหญ่ สูงตระหง่าน งาโค้ง มีขนดก ซึ่งมันเป็นสัตว์ที่มีความเกี่ยวข้องกับช้าง จริงๆแล้วพวกมันมีต้นกำเนิดในแอฟริกา และระหว่างยุคไพลโตซีนก็ออกเดินทางสู่ทุ่งทุนดราทางตอนเหนือ พวกมันไม่ใช่สายพันธุ์เดียวที่เป็นใหญ่ในช่วงเวลานี้ เมื่อมีการปรากฏขึ้นและการเพิ่มขึ้นของสกุลอีควาส ซึ่งรวมถึงม้าและม้าลาย วัวกระทิง ออโรช ฮิปโปโปเตมัส สล็อตยักษ์ โว ตระกูลกวาง และแรดขน ซึ่งยุคนั้นเป็นยุคที่สื่อให้เห็นว่า เต็มไปด้วยสัตว์ก่อนประวัติศาสตร์ได้อย่างชัดเจน นักล่าที่ต้องการลิ้มลองความหลากหลายดังกล่าวไม่ได้ล้าหลัง เสือเขี้ยวดาบ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับแมวมากนัก คุ้ยเขี่ยเหยื่อไปทั่วยุคไพลโตซีน และสิงโตก็มีอยู่ตั้งแต่แอฟริกาตอนใต้ ไปจนถึงอเมริกาเหนือตอนใต้ ในช่วงปลายสมัยไพลโตซีน รวมถึงสิงโตถ้ำที่อาศัยอยู่ตลอดทางจากยุโรปไปทางตะวันตกของแคนาดา และหมีถ้ำที่สามารถพบได้ทั่วยุโรปและเอเชีย จนถึงทางตะวันออกเฉียงเหนือของไซบีเรีย เช่นเดียวกันกับไฮยีน่าถ้ำ การหายตัวไปของสัตว์ขนาดใหญ่ ความหลากหลายดังกล่าว เป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการจากมุมมองของเราเอง ในช่วงเวลาที่มนุษย์ได้กำหนดโลกให้เหมาะสมกับความต้องการของเราเอง จนถึงขนาดที่แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิดได้ลดลงหรือสูญหายไปโดยสิ้นเชิง อันที่จริง สิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่มีชื่อข้างต้น ได้หายไปจากโลกมานานแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัตว์ใหญ่ๆบางตัว ที่เรียกรวมกันว่าสัตว์ขนาดใหญ่ในยุคไพลโตซีน ดูเหมือนจะลดน้อยลงและตายไปในช่วงสิ้นสุดของยุคไพลโตซีน ในเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ หมีถ้ำตัวสุดท้าย ดูเหมือนว่าพวกมันจะได้พบกับจุดจบของพวกมันแล้ว ในระหว่างประมาณ สามหมื่นห้าร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ปีก่อน ในช่วงเวลาของธารน้ำแข็งขึ้นสู่จุดสูงสุดครั้งสุดท้าย ในความเป็นจริง ต้นน้ำทางตอนเหนือของยูเรเซีย พบว่าสัตว์สายพันธุ์ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า สี่สิบสี่ กิโลกรัม ได้หายไปกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากนั้นเป็นต้นมา สัตว์จำพวกสิงโตถ้ำและแรดขน อยู่กันมาได้จนกระทั่งประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปีก่อน หลังจากพวกมันได้ถอยทัพไปยังไซบีเรียทางตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นที่หลบภัยครั้งสุดท้ายของพวกมัน เพราะว่าพวกมันจะมีปัญหากับสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นในช่วงปลายยุคน้ำแข็ง และอีกอย่าง สภาพอากาศที่ร้อนขึ้นเช่นนี้ ก็ได้ส่งผลต่อพืชที่มันกินตามปกติอีกด้วย แมมมอธรอดชีวิตมาได้ในยุคโฮโลซีน เช่นเดียวกับกวางยักษ์ ซึ่งกวางยักษ์รู้จักครั้งสุดท้ายจากเทือกเขาอูราว ในไซบีเรียเมื่อประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ปีก่อน แม้ว่าพวกมันจะถูกผลักดันจากสภาพภูมิอากาศ ให้ล่าถอยกลับไปที่เกาะแรงเกิลในอาร์กติกไซบีเรีย แต่ในที่สุดมันก็ต้องยอมแพ้ต่อสภาวะอันโหดร้ายนี้เมื่อ สามพันหกร้อย ปีที่แล้ว ถือได้ว่าแมมมอธเป็นสัตว์สายพันธุ์หนึ่ง ที่สะท้อนให้เราได้เห็นถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างชัดเจน เนื่องจากว่าหลังจากที่จุดสูงสุดของธารน้ำแข็งครั้งสุดท้าย หรือ Last Glacial Maximum สิ้นสุดลง ทำให้เกิดสภาพอากาศที่อุ่นขึ้น และมันก็ได้ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อแมมมอธอย่างเลี่ยงไม่ได้ และทำให้จำนวนของพวกมันลดลงอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมา ปัจจัยทั้งในเรื่องของสภาพภูมิอากาศและผลกระทบต่อพวกมันที่เกิดจากมนุษย์ อาจเป็นสาเหตุของการสูญพันธุ์ของสัตว์หลายชนิดในยุคไพลสโตซีน หนึ่งในนั้นคือไบซันทุ่งหญ้าสเตปและม้าป่า ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยอาจจะมีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดตามการศึกษาวิจัยแต่ละที่ มนุษย์ยุคแรก เช่นเดียวกับสัตว์อื่นๆ มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ได้รับผลกระทบโดยตรง จากสภาพอากาศแบบควาเทอร์นารีที่คาดเดาไม่ได้ ในความเป็นจริง ดูเหมือนว่าความอยู่รอดและการพัฒนาของเรานั้น แท้จริงแล้ว เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเงื่อนไขที่มาพร้อมกับยุคน้ำแข็ง หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในด้านสภาพภูมิอากาศเหล่านี้ ทำให้เรามีการพัฒนาและหาวิธีที่จะอยู่รอดได้เป็นอย่างดี มาตรฐานที่สำคัญทั้งหมดเกี่ยวกับการปรากฏตัวของสายพันธุ์ภายในประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของเรา เหมือนกันกับการปรากฏตัวของเทคโนโลยีหินที่แตกต่างกัน สามารถเชื่อมโยงกับช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศที่สูงมาก ด้วยเหตุนี้ มนุษย์จึงต้องปรับตัว ไม่เพียงแต่กับป่าฝนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทุ่งหญ้าที่แห้งแล้งด้วย และเห็นได้ชัดว่าคนที่เก่งด้านนี้ สามารถปรับตัวได้ดีกว่าคนอื่นๆที่มีข้อจำกัดมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด ด้วยเหตุนี้ มนุษย์จึงมีไหวพริบมากขึ้นเรื่อยๆ ความสามารถในการปรับตัวของเรา ยังหมายถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปยังพื้นที่ใหม่ๆ และเรียนรู้ที่จะรับมือกับสภาพพื้นที่นั้นๆและใช้ประโยชน์จากมัน ตัวอย่างเช่นเมื่อประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น ปีที่แล้ว อุณหภูมิลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งผลักดันให้สัตว์กินพืชขนาดใหญ่เข้าสู่ยุโรปตอนใต้ และเปิดเส้นทางผ่านหุบเขาโป ซึ่งดูเหมือนว่ามนุษย์โฮโมไฮเดลเบอร์เกนซิสจะรู้ดีอยู่แล้ว ภายในยุโรป พวกเขาได้เรียนรู้ถึงสภาวะของธารน้ำแข็ง ไม่ว่าจะเป็นการลดลง การเพิ่มขึ้น และการไหล นอกจากนี้ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ยังเปิดทางเดินสีเขียวข้ามทะเลทรายซาฮารา ระหว่างช่วงประมาณ ห้าหมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน ปีก่อน และราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปีก่อน สิ่งที่น่าสนใจคือ การปรากฏตัวของพวกสัตว์กินพืชขนาดใหญ่เหล่านี้ เกิดขึ้นพร้อมๆกับการอพยพของโฮโมเซเปียน ที่ออกจากบริเวณตอนใต้ทะเลทรายซาฮาราของแอฟริกา อย่างไรก็ดี ระดับน้ำทะเลที่ลดลง ส่งผลให้ออสเตรเลียอยู่ในระยะการล่าที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังทำให้ผืนดินขนาดใหญ่ที่เรียกว่าบรินเจีย กลายเป็นดินแดนที่เป็นพื้นที่ราบกว้างในช่วงอากาศหนาวเย็น และกลายเป็นทางผ่านสำหรับมนุษย์ที่จะเข้าสู่ทวีปอเมริกา ในขณะที่มนุษย์โฮโมเซเปียน รุ่งเรืองในช่วงปลายยุคไพลโตซีนและแพร่ขยายออกไปไกล แต่มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลกลับไม่โชคดีเช่นนั้น เพราะเมื่อในขณะที่ยูเรเซียกำลังเย็นตัวลง ระหว่างที่จะเข้าสู่จุดสูงสุดของธารน้ำแข็งครั้งสุดท้าย หรือ Last Glacial Maximum ดูเหมือนว่าจำนวนพวกเขาจะลดน้อยลง โดยสาเหตุมาจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเพราะสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป หรือแม้แต่เพราะการสูญพันธุ์ของเหยื่อที่เป็นแหล่งอาหารหลัก และการแข่งขันกับโฮโมเซเปียนส์ที่มาถึงหลังจาก สี่หมื่นห้าพัน ปีที่แล้ว สาเหตุต่างๆ เหล่านี้ทำให้มนุษย์สายพันธุ์นีแอนเดอร์ทัลที่หายไปประมาณ สามหมื่น ปีที่แล้วนั้น ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของผู้ที่ไม่รอด จากยุคน้ำแข็งล่าสุดที่ปกคลุมโลกของเรา แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความผันผวนของอุณหภูมิ ที่มาพร้อมกับวัฏจักรน้ำแข็ง Glacial และ Interglacial ที่ได้อธิบายไว้แล้วในตอนต้น ล้วนแล้วแต่เป็นผลมาจากกระบวนการทางธรรมชาติทั้งสิ้น ในขณะที่ภัยคุกคามจากภาวะโลกร้อนในปัจจุบัน เป็นสิ่งที่เกิดจากมนุษย์เราแทบจะทั้งหมด